ใกล้งานกระทูบแล้วมีผ้าถุงลายกระทูบใส่กันหรือยังคะทุกคนมาค่ะมื้อนี้สายทองสิพาทุกคนมารีวิวผ้าถุงอีแม่เด้อค่ะก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะคะว่าแม่สายทองเป็นคนทอผ้าถุงได้สวยมากๆค่ะตั้งแต่สายเกิดมาสายก็เห็นแม่เลี้ยงไหมเฮ็ดผ้าถุงมัดหมี่มาเลยค่ะทุกคนมันเป็นความสามารถอีกหนึ่งอย่างค่ะที่แม่เฮ็ดได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ลายกระทูบนี่เป็นลายประจำอำเภอหนองบัวแดงเฮาพร้อมนะคะทุกคนแม่มัดลายกระทูบนี่เป็นปีที่สองค่ะปีที่แล้วเป็นครั้งแรกที่เราเฮ็ดนะคะลายยังบ่ชัดปานใดปีนี้มาแม่แก้มือได้ดีมากเลยค่ะลายชัดสีสวยทุกผืนเลยค่ะและก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่าผ้าถุงชุดนี้เป็นผ้าถุงด้ายค่ะเฮ็ดมาจากด้ายโทเลแต่ว่าเป็นด้ายมัดหมี่นะคะแม่มัดเองย้อมเองทอเองทุกผืนทุกขั้นตอนเลยค่ะที่บอกว่าเป็นด้ายมัดหมี่เพราะว่าบางอันเขาเป็นด้ายแล้วเขาแต้มเอานะแม่ค่ะทุกคนผู้ใดเคยเห็นแน่ผ้าถุงที่เป็นผ้าถุงแต้มนะแหมแต่อันนี้เป็นผ้าถุงมัดหมี่แล้วก็ย้อมค่ะเฮ็ดโดยภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะเฮ็ดถือโดยแม่ของสายทองนี่ล่ะเฮ็ดเองเลยแล้วเราก็ทอเองพร้อมค่ะแล้วเราก็ออกแบบมาแบบว่าหนึ่งชุดน่ะมันจะมีผ้าถุงผืนหนึ่งแล้วก็ผ้าพื้นอีกชุดหนึ่งผ้าพื้นขนาดยาวสองเมตรนะคะและผ้าถุงก็สองเมตรเต็มเลยค่ะเป็นผืนใหญ่ที่รอบนี้ลายชัดอีหลีทุกคนเบิ่งอยากให้เห็นว่าลายชัดมากผู้ใดยังบ่มีผ้าถุงไปใส่มาเบิ่งเด้องานกระทูบเฮาใกล้สิฮอดแล้วเพื่อมีคนอยากเอาไปตัดชุดตัดหยังออกงานค่ะแล้วก็นี่อีกลายนึงนะคะบ่รู้ว่าลายหยังเนาะแม่เอิ้นว่าลายมีลายว่าซั่นเราก็มัดเองคือกันค่ะลายมีลายขออีหยังนี่ละทุกคนแม่เราเป็นคนที่มัดหมี่ได้สวยมากๆเลยค่ะมัดเป็นทุกลายพร้อมเราค้นเองมัดเองย้อมเองแล้วก็ทอเองทุกขั้นตอนเอาให้เบิ่งแล้วๆหลายคนก็บอกว่ารักษาสืบทอดไว้แหน่เด้อว่าซั่นบอกสายถามว่าเฮ็ดเป็นบ่กะด้วยความที่เราอยู่มาแต่เกิดเนาะทุกคนสายเกิดมาสายก็เห็นแม่มัดหมี่เลยเด้อค่ะแล้วก็ได้ซอยแม่เฮ็ดเป็นบางขั้นบางตอนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยค่ะเลิกโรงเรียนมาแม่ก็ให้เหยียบหูกนี่ล่ะค่ะงานแรกของสายเหยียบหูกให้แม่หวีน่ะแหมถ้าผู้ใดเคยทอผ้าไหมสิรู้ว่ามันต้องหวีทุกทุกก่อนต่ำน่ะแหมค่ะทุกคนได้ไปเล่นก็บ่ได้ไปญ้อนคาแม่ใช้หวีหูกนี่ล่ะค่ะก็เลยบ่รู้ว่ามันอาจสิเป็นความซึมซับที่เราเกิดมาเห็นแม่เฮ็ดหรือเปล่าก็เลยพอเฮ็ดเป็นบ้างนะคะแต่ถามว่ามัดหมี่เป็นคือเพิ่นบ่ยังบ่เคยลองค่ะด้วยความที่เราเคยอยู่นำมันนำล่ะค่ะเราก็เลยเฮ็ดเป็นพอสิเฮ็ดเป็นคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าผู้ใดสนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะราคาน่ารักมากๆแบ่งกันไปใส่ให้มันสวยงามค่ะให้คนได้รู้ว่าบุญกระทูบเป็นของประจำอำเภอหนองบัวแดงเฮาค่ะ
ค่ะ ค่ะ สาย สิ ค่ะ